ว่าไหนไหนไอ้ตรงนี้เรียกอะไร
จะไม่มีมาแต่
เออวันแต่แล้วไอ้นั่นอยู่ไหนล่ะไอ้อะไรวะไอ้ลิชาดอะ
ที่ชา
จำง่ายๆภาษาอังกฤษก็ยากกว่าแม่มึง
<laughs> ลิชาด where is ลิชาด
ที่เช
อืม
Teacher ภาษาอังกฤษไม่ยากหรอก
ไม่ยากเลยนะอืม
ถ้าจำแตกได้ใช้ได้
ดูที
มัดแต่
วันนี้
ฮะ
แล้ว
mommy where is mommy
ปากที่ปากเคี้ยวเอาเคี้ยวเอา
where is mommy
มันไม่ใช่จะบัส
นี่ไปเอา
เลอ where is daddy
กากเพชรที่ไหนมาปิดแก้มแล้วเนี่ย
ดาดี
นะ
ดาดีดาดีลอง
เอาอะไรกากเพชรมาปิดแก้มเนี่ยปินเนี่ย
หืม
เนี่ยหายเจ็บยัง
ดี อยู่ไหน
ฮะ
เออนี่อยู่ไหนล่ะ
หายยัง
Daddy working
อะไรวุ่นวายแท้
ทำอะไร
the working อ่ะ
ดาดีจีครับ
ไอ้วุ่นวายที่แตกที่เหรอไป
เออ daddy ครับ
อย่าขาเขา
<laughs> ฮะ
อย่าขาดาดีเขา
เออ daddy เขา แล้วก็ไหนนับ one two three ที่ one two three ได้ถึงไหนแล้ว เฮ้ย one two three เร็ว เร็วเขาเร็ว
เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวนี้ต้องพาไปตีกอล์ฟ
เขา one two three เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เขาไม่เป็นแหละโอ้โอ้โอ้
เย็นนี้ต้องไปตีกอล์ฟแน่เลยสองคนเนี้ย
one two three
9 10 11 8 9 10.
เป็น เป็น come on
แล้วเจ๊เจ๊
เร็ว
ไป dirty
ทิ้งนะ